สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องความเข้าใจสำคัญทางด้านคุณภาพอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ เมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว ในที่ประชุมสัมมนาผู้ส่งออกซึ่งจัดโดยกรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์นะครับ ได้มีข้อสรุปซึ่งได้มาจากวิทยากรภายนอกคนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ถ้าหากพวกเราคนไทยต้องการจะส่งออกสินค้าไปยังตลาดญี่ปุ่นตลาดยุโรปหรือตลาดอเมริกาซึ่งเป็นตลาดที่มีกำลังซื้อสูงนั้น คนไทยต้องรู้จักทำให้สินค้ามีคุณภาพสูงๆ เขาก็แนะนำให้รู้จักคำว่า คิว ซี คือการตรวจสอบคุณภาพ เขาบอกว่าต้องทำให้มากๆเข้าไว้ ผมในฐานะของฝั่งผู้ผลิตผมได้ยินแล้วผมก็บอกว่า ข้อแนะนำหรือข้อสรุปดังกล่าวนี้ ไม่ถูกเท่าไหร่ เพราะอะไร เพราะหากว่าเราต้องการคุณภาพสูงๆ การตรวจสอบทดสอบไม่ได้ตอบสนองเราครับ การตรวจสอบทดสอบไม่ได้ทำให้เกิดคุณภาพงอกเงยอะไรขึ้นมาเลย มันเป็นการทำให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร มีไว้สำหรับการคัดกรองเท่านั้นแหละ คุณภาพนั้นไม่ได้เกิดขึ้นตามยถากรรม คุณภาพมีที่มาที่เกิดของมัน อยากให้ดูภาพต่อไปนี้ครับ ผลงานใดๆก็ตาม จะมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพมันก็ขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่ทำผลงานนั้น ได้ใช้ความสามารถและความตั้งใจสักเพียงใด พวกเราทั้งหลาย คุณภาพนั้นเกิดขึ้นในกระบวนการ เอ๊ะ กระบวนการกับกิจกรรมต่างกันยังไง กิจกรรมหลายๆกิจกรรมที่ทำให้บรรลุวัตถุประสงค์อันหนึ่ง กิจกรรมทั้งปวงทั้งหลายทั้งปวงที่รวมกันทำให้เกิดบรรลุวัตถุประสงค์อันดังกล่าวนั้นเราเรียกกันว่ากระบวนการ กระบวนการนั้นนะ จะใช้ความสามารถและความตั้งใจ ในการแปรรูป Input หรือปัจจัยป้อนเข้าออกมาเป็นผลลัพธ์หรือ Output หรือผลผลิต อย่างมีคุณภาพได้ กระบวนการดังกล่าวต้องใช้ความสามารถและความตั้งใจในการทำกิจสามประการคือการควบคุม หมายถึงควบคุมตั้งแต่ปัจจัยป้อนเข้าควบคุมกิจกรรมต่างๆควบคุมสถานที่ควบคุมเวลาควบคุมความสะอาดควบคุมอุณหภูมิควบคุมวัดเยอะแยะไปหมดเลยครับ หากคุมไม่อยู่มันแสดงว่ามันเกิดปัญหา กระบวนการต้องใช้ความสามารถและความตั้งใจในการจัดการกับปัญหาไม่ให้เกิดขึ้นไม่ให้เกิดซ้ำและถ้าคุมอยู่และไม่มีปัญหากระบวนการต้อง ต้องรู้จักการปรับปรุงและพัฒนาเพื่อทำให้แน่ใจได้ว่า ปัจจัยป้อนเข้าจะก่อให้เกิดคุณภาพในผลลัพธ์เสมอ คุณภาพเกิดขึ้นในกระบวนการที่ใช้ความสามารถและความตั้งใจในการควบคุมในการจัดการกับปัญหาและในการปรับปรุงพัฒนา พวกเราทั้งหลายคุณภาพดีๆทำได้ไม่ยากหรอกครับ ถ้ามีความเข้าใจที่ถูกต้อง โปรดติดตามชุดความเข้าใจสำคัญที่เป็น QualityRealizationConcept ตอนต่อไป หากมีคำถามเชิญสอบถามได้ที่หน้า Facebook หรือส่งคำถามมาที่ qualityman at gmail dot com หรือที่ ไลน์ ไอ ดี หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า ห้า สี่ ก็ได้ครับ สวัสดีครับ